บ้านสวนหมูกี้สวัสดีค่ะ วันนี้มาตามสัญญานะคะ จะมาสอนทำสายคล้องแมส DIY ทำง่ายประหยัดแล้วก็ใส่ได้เก๋ๆอาร์ตๆแบบนี้เลยค่ะ ฉะนั้นแล้วจะออกจากบ้านนี่ไม่มีแมสติดตัวนี่ไม่ได้เลยนะคะ และก็อีกหนึ่งสิ่งนะที่คู่กับแมสและเดี๋ยวนี้ก็กลายเป็นอ c เซสซอรีเสริมหรือว่าเป็นแฟชั่นไปแล้วก็คือสายคล้องแมสนั่นเองนะคะ
Okay.
ซึ่งก็มีมากมายหลายแบบนะคะ Everything Jingle Bell นะแต่วันนี้เราจะสอนแบบ เบสิกธรรมดาก่อนนะคะ เป็นสายคล้องแมสที่ทำจาก ไหมถักนะคะ เป็นลักษณะเป็นเส้นเปียแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเชือกนำเข้านะพอดีเราสั่งมาทำอย่างอื่นแล้วมันไม่ค่อยตรงกับงานที่ทำก็เลย ปรับมาใช้ทำสายคล้องแมสดีกว่านะคะ ก็จะเป็นลักษณะนี้ค่ะ
Okay.
มี ตะขอเกี่ยวกับแมสนะคะ แล้วก็ มีลายถักเชือก ใช้ฝีมือที่มีอยู่ให้เป็นประโยชน์นะ ก็ถักเชือกตรงนี้ แล้วก็ มีลูกปัดนะคะ ตกแต่งนะ แล้วก็มีตัวเชือก ซึ่งสามารถปรับได้นะคะ ปรับความยาวได้นะ รูดได้ให้กระชับกับคอ ก็ส่วนสูงของผู้สวมใส่นะ ใส่ได้ทั้ง ผู้ใหญ่เด็กเล็กเด็กโตนะคะ
วิธีทำไม่ยากค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสอนกัน
Okay.
ต่อไปนี้คือวัสดุอุปกรณ์ทั้งหมดที่จะใช้ทำสายคล้องแมส DIY เก๋ๆแบบประหยัดของเรานะคะ ก็มีเชือก อะไรก็ได้ที่เรามีอยู่นะคะ จะเป็นเชือก ไหมถักลักษณะนี้ หรือว่าจะเป็นเชือกร่ม เชือกหนังแบบนี้ก็ได้นะคะ เชือกแบบไหนก็ได้ที่เราชอบนะ นำมาปรับใช้ได้นะ เชือกผูกรองเท้าซื้อมาใหม่ๆนะคะหรือว่าไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยยังดูดีสภาพดีอยู่ก็สามารถมาทำได้ ความยาวเชือกเส้นนี้ 32 นิ้วนะคะ ก็จะมีเชือกเส้นเล็กนะคะ อาจจะใช้เป็นถ้าเราไม่มีก็เป็นเชือกเทียนแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอามาถักนะ หรืออันนี้วันนี้เราใช้เชือกเป็นไหมญี่ปุ่น ซึ่งคุณสมบัติของเชือกเส้นเล็กนี้ก็คือลนไฟแล้วสามารถที่จะหลอมละลายได้นะคะ accessory เสริมนะ ช่วยประดับให้สวยงามเป็นลูกปัดนะคะ ลูกปัดที่มีรูขนาดใหญ่หน่อย สามารถที่จะ สอดเชือก เส้นหลักของเรานี้เข้าไปได้ โดยใช้อุปกรณ์ช่วยก็เป็นเหล็กแหลม หรือว่าไม้จิ้มฟันนะ ไม้จิ้มลูกชิ้นนะคะ
เป็นหินพลาสติกเป็นไม้แบบนี้ก็ได้นะคะลูกปัด2เม็ดควรจะเป็นสีเดียวกันแบบเดียวกันเนาะ
อันนี้เราปรับมาใช้เป็นลวดเสียบกระดาษแบบนี้นะ สีๆแบบนี้
ซื้อเป็นกล่องแบบนี้ถูกมากนะคะ อันนี้ 20 บาท แต่ถ้าเป็นแบบเป็นสีลวดก็จะถูกกว่านี้นะคะ 7 บาทนะ ดูซิได้ตั้งเยอะแยะมากมาย อันนี้ก็คือเป็นการประยุกต์ใช้นะคะ แล้วก็ปรับว่าอะไรก็ได้ที่จะเกี่ยวสายแมสแล้วก็ปรับใช้แทนตะขอนะ ถ้าเจอแบบทั่วๆไปเลยที่เขาทำขายตามท้องตลาดก็อาจจะเป็นตะขอหรือเป็นก้ามปู อีกลักษณะหนึ่งนะคะ
2อัน ควรจะเป็นสีเดียวกันนะคะ
หมดละ อุปกรณ์ช่วยเสริมก็มีกรรไกร ไฟแช็ก ไม้บรรทัดสำหรับวัดความยาวนะคะ โอเค แค่นี้เองค่ะ วัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วก็มาลงมือกันเลย
มาลุยกันโลดนะคะ เริ่มจากนำเชือกเนี่ยนะคะ เชือกเส้นยาวนี่นะ สอดเข้าไปในรูของลูกปัด ใจเย็นๆนะคะ ระวังเหล็กทิ่มมือ พอทะลุอย่างเงี้ย
Okay.
นี่ จริงๆใช้เวลาทำต่อเส้นเนี่ยแป๊บเดียวแต่ว่าจะเสียเวลานิดนึงตอนสอดลูกปัดนี่แหละ หลังจากนั้นก็เอาเชือกเนี่ย สอดเข้าไป ในลวดเสียบกระดาษหรือว่า ตะขอที่เรามีนะคะ เนี่ยถ้าใช้ลวดเสียบกระดาษมันก็จะง่ายคุณผู้ชมเพราะว่ารูเขาก็จะค่อนข้างใหญ่ใช่ไหมแต่ถ้าเป็นตะขอเนี่ยถ้ารูใหญ่เกินไปอันนี้ก็สอดไม่ได้นะ หลังจากนั้นก็พับลงมาลักษณะนี้ค่ะ พับเชือก ลงมาลักษณะนี้ประมาณ นิ้วครึ่งนะคะ ให้ได้ลักษณะนี้นะ วันนี้เราก็ใช้งานฝีมือนิดนึงนะคะ ใช้ลายเบสิกง่ายๆพื้นๆก็คือลายพิคอตสลับหรือว่าลายแบนนะคะเขาเรียกภาษาถักเชือกนะ แบ่งกึ่งกลางของเชือกเส้นสั้นนี้นะคะ เชือกหรือไหมญี่ปุ่นที่เรามีนี่นะ หลังจากนั้นก็มัดค่ะ สอดลงด้านล่างของ อันนี้ให้เสมือนเป็นเชือกแกนนะ เชือกเส้นยาวนี่นะ แล้วก็มัดเป็นปมธรรมดาเนี่ยค่ะ บางช่วงเนี่ยภาพหลุดเฟรมเนี่ยขออภัยด้วยนะ ดูกล้องหน้าไปด้วยทำไปด้วยไม่ค่อยถนัดนะคะ แต่ถ้าทำจริงๆเนี่ยก็ 15 นาที 20 นาทีก็เสร็จนะเส้นหนึ่ง ผูกไปลักษณะนี้นะ ถ้าใครขี้เกียจจะถักหรือว่าไม่ได้เน้นความประณีตสวยงามอะไรมากมายก็ ผูกปมอีกรอบหนึ่งเป็นเงื่อนตาย ก็เสร็จนึกออกไหมคะ ตัดปลายเชือกเหลือข้างละ3 มิล แล้วก็สเต็ปต่อไปก็เดี๋ยวจะบอกใช้ไฟแช็กลนเก็บงานแต่ถ้าใครอยากทำให้แบบ ดูสวยงามดูอาร์ตนิดนึงนะ สามารถทำขายได้แล้วก็ดูดีนะคะ ก็ถักลายแบนนะคะ เอาเชือกด้านซ้ายนี่วางพาดแกนนะ ถ้าพูดว่าแกนก็คือหมายถึงเชือกเส้นนี้นะคะ เชือกเส้นยาวนี่นะ แล้วด้านขวานี่ทับด้านซ้าย ถ้าภาษาถักเชือกก็จะเรียกว่าทำให้เป็นเลขสีนะลักษณะเป็นเลขสี หลังจากนั้นก็เอาด้านขวาที่ทับเส้นซ้ายเนี่ยสอดลงสอดทะลุ รูนี้นะคะสอดด้านล่างนะ ทะลุรูนี้ขึ้นมา ด้วยแรงที่สม่ำเสมอนะคะ หมายถึงว่าแรงเท่าๆกันนะ คือดึงพอประมาณนะคะแต่ว่าอย่าให้หย่อนมากนะทีนี้สังเกตมันจะมีปมเนี่ย ปมจะสลับมาอยู่ด้านขวามือเราก็สังเกตว่าปมอยู่ด้านไหนก็ให้เริ่มด้านนั้นก็เอาเชือกด้านขวานี่พาดทับแกนนะคะด้านซ้ายทับด้านขวา พอทับไปแล้วก็เอาด้านซ้ายที่เราทับนี่สอด เนี่ยให้มันโผล่ บ่วงด้านตรงกันข้ามลักษณะนี้ทำเหมือนเดิมนะคะ ดึงเชือกชายเชือกทั้งสองด้านอันนี้คือลายพี่ขอดสลับหรือว่าลายสี่เหลี่ยมลายธรรมดาลายเบสิกสำหรับใครที่เคยถักเชือกเทียนทำเครื่องประดับก็จะเข้าใจ ปมก็มาโผล่อยู่ด้าน ซ้ายแล้วก็ทำด้านซ้ายเหมือนเดิมค่ะเอาเชือกด้านซ้ายพาดผ่านแกน ใหม่ๆเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลานิดนึงนะคะด้านขวาทับด้านซ้ายแล้วก็สอด ทะลุผ่านเชือกด้านนี้สอดลงด้านล่างนะคะ แล้วก็ดึง ลักษณะนี้ อีกรอบหนึ่งปมมาอยู่ด้านขวา ก็เอาเชือกด้านขวานะพาดคือให้สังเกตปมนี้เพราะว่าเราจะไม่ต้องมาบางทีเรา วางงานไว้ใช่ไหมจะไปทำนั่นทำนี่แล้วกลับมาทำต่อเนี่ยถ้าไม่เข้าใจหลักการแล้วมันจะหลงว่าเอ๊ะครั้งสุดท้ายที่เราทำไปเนี่ยมันเป็นด้านไหน ก็ให้สังเกตปมเชือกเป็นหลักปมอยู่ด้านไหนก็คือ เริ่มจากด้านนั้นนะคะ โอเคไหม ให้พยายามให้หลักการนะเราจะได้แบบไม่ต้องมานั่งจำมันก็เป็นการฝึกสมาธิไปด้วยนะคะถ้าใครจะจำก็เมื่อกี้ซ้ายต่อไปก็ขวาอะไรเงี้ยนะแต่ว่า บางทีมันก็จะหลงลืมได้ค่ะ ใช้การเข้าใจสังเกตดีกว่า เรียบร้อยนะคะประมาณนี้นะ ดึงเชือกให้กระชับชิดกันนะจะได้ดูเป็นระเบียบสวยงามลักษณะนี้นะคะ โอเค เดี๋ยวก็จะทำอีกด้านหนึ่งให้เหมือนกันถักความยาวลงมาที่ประมาณ1เซนกำลังดีนะคะ ตัดปลายเชือกทั้งสองข้างให้เหลือประมาณ3มิลลิเมตรนะคะ3มิลลิเมตรเพราะว่าเราจะได้ลนไฟแช็กเก็บงานได้นะ อย่าให้สั้นเกินไปนะคะเดี๋ยวมันจะ โดยเฉพาะมือใหม่นะเดี๋ยวจะ เก็บงานไม่เรียบร้อยปลายเชือกย้วยๆที่เหลือนี่ตัด ให้เรียบร้อยนะคะ ลนปลายเชือกที่เราตัดเนี่ยนะ เนี่ยก็ใช้เชือกเทียนหรือว่าใช้พวก เชือกที่หลอมละลายได้เนี่ย เราก็สามารถที่จะใช้ไฟลนเก็บงาน นะคะระวังนะลนอย่าให้แสงไฟเนี่ยวิ่งไปวิ่งมานะคะลวกมือ มันจะลนมือหรือว่ามันจะโดนเชือกส่วนอื่นก็ เนี่ยเลื่อนลูกปัดให้มาชิดลักษณะนี้ อาจจะเล็มกรรไกรตกแต่งนิดหน่อย ใหม่ๆเนี่ยใช้เวลาอยู่นะคะอันหนึ่งก็สักครึ่งชั่วโมงให้เวลาเผื่อๆไปแต่ถ้าทำชำนาญแล้วก็ 15-20 นาทีนะคะอันหนึ่ง เรียบร้อยด้านหนึ่ง อีกด้านหนึ่งก็จะทำเหมือนกันนึกออกไหมทำเหมือนกันเลย ก็นั่งทำเพลินๆนะคะ ชั่วโมงหนึ่งก็ได้หลายอันอยู่นะ ถ้าทำเยอะๆก็สามารถที่จะเป็นรายได้เสริมได้นะคะ เชือกเนี่ยแล้วแต่เราว่าเราจะเลือกแบบไหนสีไหนเนาะแต่ถ้าเป็นสีนี้เนี่ยก็จะดูสุภาพเป็นสี earth tone นะคะสามารถที่จะไปถวายพระได้นะคะนี่นะ แต่ว่าก็เวลาถวายท่านก็อธิบายท่านนิดนึงว่าเป็นสายคล้องแมสนะคะหรือว่า เป็นชุดกากีเนาะชุดข้าราชการก็ใส่เข้าชุดเวลาไปทำงานนะคะ เราก็ทำหลายสีเนี่ยถ้าเป็นสีขาวอย่างนี้ก็คุณหมอคุณพยาบาลนะคะหรือว่าเราใส่ชุดไปปฏิบัติธรรม หรือว่าไปฝากแม่ชีอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะหรือว่าจะเป็นสีดำ สีดำวางไว้ไหนเนาะสีดำเป็นลักษณะเชือกเทียมแบบนี้ค่ะสีดำแบบเนี้ย ก็ใส่ไปงานดำใช่ไหมคะใส่หรือว่าใส่ในชีวิตประจำวัน colorful กว่านี้ก็ได้แล้วแต่เราชอบ
Okay.
เราจะทำนี้ให้เสร็จก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวค่อยมาเจอขั้นตอนต่อไปว่าทำไง
Okay.